รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจ๊ะจ๋ากับพวกเรานะคะในรายการสมาคมเมียจ๋า น้องๆพี่ๆคะวันนี้เดียเนี่ยนะคะมีอาชีพเสริมมาแนะนำเรียกว่าหลายคนทำแล้วรวยเละ
คืออะไร
อาชีพนั่นก็คือขายขวด
ขายขวด
ขายขวดเนี่ยนะ
ขายขวดสิอย่าดูถูกนะคะ
แต่ช่วงนี้ได้ข่าวมาเหมือนกันนะคะว่าค่าขวดเนี่ยตอนนี้ขวดแก้วเนี่ยกิโลละหนึ่งบาทเลยนะแล้วขวดพลาสติกเนี่ยกิโลตั้งสิบสองบาทนะพี่
สงสัย
เนี่ยบ้านเมียตลกเขาคงเยอะเนอะ
ใช่
ขายได้รวยขนาดนั้นเลย
แน่นอนฉันมีตั้งสองขวดแน่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมาขายทำไม
พูดเหมือนมีเยอะ
พูดซะน่ารวยเลยเมื่อกี้พูดเสียงใหญ่เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากแต่พอจริงๆสองขวดสองขวดจะไม่รวยตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ว่าสองขวด
แก้วก็เยอะ
ไม่พอไม่พอไม่พอ
ไม่พองั้นทิ้ง
งั้นเราก็ไป
อย่าทิ้ง
ไม่ทิ้งเหรอ
และทิ้งตรงนี้เนี่ยนะ
อย่าทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาทำ ดี ไอ วาย นะคะเปลี่ยนขยะให้เป็นของใช้เก๋ๆแค่นี้นะคะของที่ไร้ประโยชน์ก็จะกลายเป็นของที่มีค่าแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ดี ไอ วาย เนี่ยนะคะย่อมาจาก do it yourself นะคะหมายถึงการประดิษฐ์ทำของต่างๆด้วยตัวเองนะคะที่สำคัญมีชิ้นเดียวในโลกนะจ๊ะ
มีชิ้นเดียวในโลกไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
เพ
ราะว่าเราทำให้แปลกแล้วเอามาดูชิ้นแรก
ชิ้นแรกอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าง่ายๆนะคะแค่ใช้แม่พิมพ์น้ำแข็งสองอันนะคะแล้วก็กล่องที่เหลือใช้จะเป็นกล่องคุกกี้กล่องของขวัญหรือกล่องใส่รองเท้ากล่องอะไรก็ได้ใช้ได้หมดเลย
พี่เป็นมนุษย์ที่ทิ้งของ
ไม่ค่อยเก็บ
รองเท้ากล่องอะไรพวกเนี้ยพี่ซื้อของมาปุ๊บนะบางทียังไม่ได้ลองเลยอันนี้ไม่ดีนะพอซื้อมาเสร็จตัดรีบตัดเลยตัดราคาออกแล้วก็ทิ้งกล่องไปเลยเอาลงถังขยะพอวันรุ่งขึ้นมาลองรองเท้าเสร็จ
ใส่ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ด้วยเปลี่ยนไม่ได้
แล้วด้วยให้เปลี่ยนไม่ได้
นี่นี่เห็นไหม
นี่ก็เก๋นะ
อันนี้เนี่ยกล่องข้างล่างเนี่ยมันเอามาจากกล่องที่แบบใส่กล่องของขวัญนะคะ
ค่ะ
ไม่นี่นี่อันนี้ก่อนเลยนี่กล่องฝากล่องของขวัญนี่ไงฝากกล่องของขวัญ
อย่าทิ้งเจ๊ทิ้งตลอด
แม่พิมพ์
น้ำแข็งสองอันวาง
ชอบสีสันสดใสหน่อยก็สามารถพ่นสเปรย์ที่แม่พิมพ์ได้นะคะถ้าใช้สีนี้ก็ได้สีขาวก็จะเห็นของ
ดูสะอาดดี
นี่เอาแม่พิมพ์น้ำแข็งเนี่ยนะคะวางลงไปในกล่องแค่นี้ก็สามารถเก็บพวกแบบต่างหูเก๋ๆได้แล้วนี่ไงเห็นไหมดูสิดูเห็นไหม
เดี๋ยวนี้พิมพ์น้ำแข็งแบบนี้เขามีหลายแบบด้วยมีเป็นหัวใจมี Hello Kitty
ใช่ใช่
มีแล้วแต่ลวดลาย
ทำแล้วแบบเวลาวางตั้งโชว์หลายๆอันนะมันก็ทำให้
เก๋ๆเนาะ
สวยด้วย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีฝากล่องนี้นะพี่แหม่มเนาะเนี่ยนะไม่มีฝากล่องแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดใครมีลิ้นชักที่มันว่างๆอยู่ก็เอาแม่พิมพ์น้ำแข็งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไปใส่ในลิ้นชักได้เลย
โอ้
เราก็ได้ลิ้นชักที่เก็บต่างหูแยกช่องไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ นอกจากเก็บต่างหูนะคะ จะเก็บแหวนหรือว่าจะเก็บเป็นหนังยางรัดผมก็ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะเก็บแบบว่าของชิ้นใหญ่หน่อยสร้อย หรือว่ากำไลที่มันชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็ต้องของชิ้นนี้เลยค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ
อ่า
มีแค่ที่
ที่เสียบกระดาษ
เหล็กเสียบกระดาษ
ที่เสียบกระดาษ
ขวดพลาสติกนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร
ค่ะ
สามขวด นี่ไงเอาก้นๆมา
ค่ะ
ก็เป็น
สามขวด
ก็ตัดตัดตัดก้นเนาะ
ถ้าอยาก ได้เนี่ย แล้วก็เอาผ้าลูกไม้
ใช่ค่ะ
มาประดับ
สวยๆแล้วแต่ลายที่เราชอบ เอามาวิ่งขอบนิดนึง
อ่า
นะทำไม่ยากเลยนะคะ
อย่าลืมกาวด้วยนะคุณผู้ชมขา
อ่า
เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำลายแปะ
ปืนกาว
มันไม่ติดนะ
หน่อย
มันไม่ติดนะต้องเอากาว
ไอ้ที่เสียบเนี่ยนะคะอ่ะเริ่มจากเอาที่เสียบนี่มานะคะ ดึงออกมาจากพุงของผัวนะคะ
ไม่ใช่
มันไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เสียบไว้ในน้ำเขือ
ยังไง
ตัดขวดทั้ง สาม ขวดนะน้องวุ้นโชว์โชว์นะให้มีความ
แบบนี้
สูงเนี่ยจากก้นขวดขึ้นมาประมาณนิ้วครึ่ง
อ่าแบบนี้นะ
เออเนี่ยนิ้วครึ่งเท่านั้นเองตัดมาแล้วก็ใช้เออขอบลูกไม้เนาะเนี่ยประดับเนี่ยประดับขอบเนี่ยกันบาดด้วยเออขอบสวยงาม
หรือนะคะว่าใครชอบสีสันสดใสก็หาสีสเปรย์สวยๆ มาพ่นกับขวดก็ได้ แต่จริง ๆ ตอนนี้ไม่ต้องใช้สเปรย์หรอกขวดน้ำอัดลมที่เหลือ
หลายสี
มันมีหลายสีอยู่แล้ว น้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องก็เลือกตามใจชอบนะคะ จากนั้นก็ใช้กาวค่ะ
ค่ะ
ติดด้านข้างของก้นขวดที่ตัดแล้วนะคะ ติดกับที่เสียบกระดาษแบบนี้เลย โดยเรียงให้แต่ละชิ้นเหลื่อมๆกันนิดนึงแบบนี้ก็จะได้ที่เก็บเครื่องประดับเก๋ๆแบบนี้แล้วล่ะ
เห็นไหมไม่ได้ยุ่งยากเลย
ถ้าเมียจ๋านะคะ อยากจะเอาไปใส่กิฟต์นะคะ หรือว่าอยากจะใส่หนังยางรัดผมของเราหรือของลูกๆนะ เอ๋ว่าก็เก๋ดีนะแถมประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้ขวดเดี่ยวๆก็ได้แบบนี้
อ่า
อันเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบที่มีก้านแบบนี้ก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างเลย
อ่า
ค่ะ
ขวดแก้วบ้าง ขวดแก้ว จากพลาสติกใช้ของเก๋เรียบร้อย
จ้ะ
ขวดแก้วใช้ทำอะไรช่วงหน้า
ค่ะ
ต้องดู
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี